เอาละครับผมกราบสวัสดีมาจากบริครับขอต้อนรับสู่เกม Tell Me Why นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่พัฒนาโดย Dontnod Entertainment เจ้าเก่า ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นแนวเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับก็จะเน้นในการเล่าเรื่องแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากซีรีส์เก่าๆไหม วันที่ 1 มีนาคมครับปี 2005 เราเห็นเด็กคนหนึ่ง อยู่ที่โต๊ะสำนักงาน น่าจะเป็นสำนักงานของตำรวจ ถ้าถามผมว่าเกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรก็ผมก็พยายามจะไม่รู้เกี่ยวกับมันนะ <laughs> รู้แค่ ว่ามันเป็นเรื่องของแฝด2คนนะฮะ
Hey, kid. I need to ask you a few questions, okay?
ไงเจ้าหนู ฉันอยากจะถามอะไรหนูหน่อยนะ ดูสภาพตัวมอมแมมมากเลยอะไปตากฝนมาหรือยังไง
Can you tell me what happened tonight?
ช่วยบอกได้ไหมว่าคืนนี้เกิดอะไรขึ้น คือผู้หญิงหรือผู้ชายวะเนี่ ย
I went to show her my haircut.
ผมอยากจะโชว์ทรงผมใหม่ให้แม่ดู
She had a gun.
เธอมีปืน แล้ว
Take your time.
อ้าวค่อยๆพูด
She freaked out.
อยู่ดีๆเธอก็เกิดคลั่งขึ้นมา ผม
It's okay.
ไม่เป็นไร
No, it's not.
เป็นสิ
It's not okay.
มันจะไม่เป็นไรได้ยังไง
My mom tried to kill me,
แม่ผมพยายามจะฆ่าผมนะ
so I stabbed her.
ผมเลยต้องแทงเธอ
I killed my mother.
ผมฆ่าแม่ตัวเอง บริษัทเมโทรสิงโตเห่าฮ่องฮ่องจำกัดภูมิใจเสนอ Tell me why ain't nothing but a heartache <laughs> อย่าหาทำอะโอเคครับผม chapter ที่ 1 Homecoming สู่เหย้า เพลงนี้น่าจะมีลิขสิทธิ์ฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอัดฉากที่มันมีเพลงเนี่ยแล้วก็ไปปิดเสียงแล้วก็อัดใหม่นะฮะ เราอยู่ที่ไฟวีนะฮะ ศูนย์พักอาศัย วันที่ 2 พฤศจิกาฮะ ปี 2015 นั่นก็แปลว่าผ่านมาแล้ว 10 ปีนั่นเอง ดูแล้วถ้าเอาไปตัดต่อใหม่เนี่ย คงจะเงียบพอสมควรเลยฮะ <laughs> ฉะนั้นก็ฟังผมพูดไปนะฮะ อย่างที่ผมเคยโพสต์บอกทุกคนไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สนใจโพสต์ของผมหรอกนะฮะ ผมก็โพสต์ไปตามระเบียบนั่นแหละ ดีกว่าไม่บอกใคร ก็คือผมโดนเรื่องของการโดนเคลมลิขสิทธิ์นะฮะ ในส่วนที่แบบว่าเตือน แล้วก็เขาขอให้ลบคลิป ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในลักษณะนี้นะครับ ถ้าเตือนครบ 3 ครั้งเนี่ยก็ลาก่อนเลยฮะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วช่องบินก็คือผมจะไม่กลับมาทำ YouTube อีกแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามาถึงขั้นนี้มันก็อิ่มตัวแล้วแหละ ผมคงไปได้ไกลกว่านี้ไม่ได้ละ แต่สำหรับการเล่นเกมเหล่านี้ก็ผมก็ยัง enjoy กับมันอยู่นะครับ อย่างเกมนี้เนี่ยของ Dontnod ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง แต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะออกมาดีในระดับหนึ่งฮะ นี่ก็เป็นเรื่องของฝาแฝดโรแนนนะครับผมเราจะเห็นว่ามีชายกับหญิง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวค่อยอธิบายไปเรื่อยๆนะฮะ คนนี้ชื่อแอลิสันนะฮะ ส่วนคนที่เป็นผู้ชายที่เราเห็นตอนแรกก็คือชื่อไทเลอร์ หน้าก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ เพราะว่าเป็นแฝดกัน สองคนนี้มีแผนที่จะไปพบกันนะครับ แล้วก็กลับไปที่บ้านหลังเก่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าพวกเขาไม่ได้เจอกันมาเป็น 10 ปีได้แล้ว หลังจากเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในตอนแรกไปนะฮะ ซึ่งผมมั่นใจว่าเด็กคนนั้นก็น่าจะเป็นไทเลอร์ นี่นะฮะรูปตอนเด็ก แม่ของเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว เนื่องจากคำให้การของเด็กคนนั้นที่เป็นไทเลอร์เนี่ย เขาบอกว่าเขาฆ่าแม่ตัวเอง ซึ่งอาจจะมีการส่งผลกระทบทางจิตใจก็ว่าได้นะฮะ ก็เลยโดนจับแยกกัน ต่างคนต่างเตรียมตัวฮะ เขียนจดหมายด้วย แต่เพลงเปิดเรื่องเพราะนะฮะ เพราะมากเลย ผมขอไม่เอาเพลงอื่นมาแทรก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศไป เดี๋ยวบางคนก็คงจะบอกว่า อ๋อ มันไม่อินเลยอ่ะ ไม่มีเสียงเพลง ไม่ได้เพลงแบบ original ให้ฟังอะไรอย่างนี้
Okay, first, I'm gonna find the keys to the old house.
<laughs> ความอินมันไม่ได้ทำให้ช่องผมกลับมานะฮะหรือว่ามันไม่ได้
Then, I'm gonna drive to Fireweed, and I'm not going to freak out.
ทำให้ลิขสิทธิ์ เพลงหายนะ
Everything's fine.
โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะ ตั้งสติให้ดีอลิสัน เธอจะต้องไปพบน้องชายตัวเอง อาจจะเป็นน้องชายนี่แหละ
I need to bring this with me to Juneau.
<laughs> โอ เค ฉันต้องเอาไอ้นี่ไปที่จูโน่ด้วย เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะฮะ ก็เป็นเพลงที่ ดังออกมานี่แหละตอนนี้
I should probably get rid of this. I mean, I can stream it anytime I want,
น่าจะกำจัดมันทิ้ง ให้หมดเลย ทำไมอ่ะจะไปทิ้งทำไมอ่ะ
but it makes me happy just to look at the box.
เหมือนจะเป็นนิยายนะฮะ กระสวยอวกาศ ไม่รู้สิ อลิสันอาจจะมีความเพ้อฝันในเรื่องของ จินตนาการและอวกาศ
Not here.
เราจะต้องหากุญแจฮะ
I have got to make solid plans to see the Geminids.
Night Watch Alaska
I wonder if Tyler'd want to go.
มันมีอะไรที่เกี่ยวกับ阿拉สกาเยอะพอสมควรนะ เรื่องนี้
Hey, you want to freeze your ass off watching burning rocks fall through the sky?
ไหนดูซิบนโต๊ะมีอะไร
Yeah, I might need to work on my sales pitch.
หนังสือพิมพ์
No. In my desk drawer, maybe?
ตุ๊กตา เอาไว้ให้ไทเลอร์ แล้วก็สมุดโน้ต To do list นั่นเองนะฮะ สิ่งที่ต้องทำคือมีของขวัญแล้ว แล้วก็แผนการเดินทาง อาหารและเครื่องดื่ม กุญแจรถกุญแจบ้าน
All set, I think.
คิดว่าน่าจะครบแล้ว มั้ง
Is he gonna like this?
เขาจะชอบหรือเปล่านะ
Or is it too much?
หรือมันเยอะเกินไป <laughs> Welcome back ยินดีต้อนรับกลับ Delos News เจ้าหน้าที่ตำรวจบราวน์ขอให้มีการพิจารณางบประมาณใหม่ แล้วก็ Dog Strike เริ่มสัปดาห์นี้ มีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีด้วยนะฮะ แคนดิเดตคือทอมเฟกกี้หรือเวกชี่ก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก เขาเสนอให้เกี่ยวกับ support พวกการใช้อะไรอะการควบคุมการใช้ปืน แล้วก็เรื่องของ
Michael and Tyler are so gonna hit it off.
สนับสนุนทุนให้กับโรงเรียนในท้องถิ่นนะฮะ รูปชายคนนี้ ชื่อไมเคิล
It's gonna be so crazy to see him after all these years.
ผ่านมาตั้งหลายปีฉันคงจะรู้สึกคลั่งมากแน่ๆเลยอ่ะแทบเป็นบ้า บางรูปก็ไม่ได้อธิบายแต่อย่างใด
I should probably check my email one more time before I go.
โน้ตบุ๊ก ฉันน่า จะเช็คอีเมลสักครั้งนะก่อนไป
No, I've already done that 3 times this morning.
ไม่สิ ฉันทำซ้ำมา3รอบแล้วมั้งเช้าเนี้ย หนังสือเรื่อง Time and I Against Any Two The Shape of Yesterday Summertime Sweet อ่าฮะ มีเรื่องของเวลามาเกี่ยวก็ชวนรำลึกเหมือนกัน มันอาจจะมี Easter egg อะไรบางอย่างนะฮะ แต่อย่าสับสนนะครับ Life is Strange เป็นของค่าย Square Enix นะ
Haven't practiced since high school.
อันเนี้ย ทางฝั่ง Microsoft เป็น ผู้สนับสนุนนะ
I'm probably super rusty.
ฮะ ในการสร้างเกมนี้ ฉะนั้นอันนี้จะเป็น Exclusive ของ Xbox แล้วก็ PC
Not the prettiest of my creations.
นี่ก็ไม่ใช่งาน ประดิษฐ์ที่สวยที่สุด
She weirdly kind of looks like me in the morning.
นะแต่ว่า เวลาเห็นทีไรนี่เหมือน ฉันในตอนเช้า
I could look at this artwork all day.
ทุกทีเลย อันนี้ก็ดาวอังคารนะ Mars
Probably not going to see any stars at this time of day.
มีกล้องดูดาวด้วย แล้วก็ยังเคยเล่นฮอกกี้อีก
Why would it be in here?
อันนี้มีอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เรามาหากุญแจฮะ
I don't really have time to dig through this right now.
คงไม่มีเวลามาคุยหาของพวกนี้นะ
One more season.
อีกซีซั่น เดียวเท่านั้น
What am I even going to do with myself when it's over?
อ๋อ น่าจะเป็นซีรีส์หรือเปล่า
Get invested in the lives of real people? One more season.
เดี๋ยวสิ
What am I even going to do with myself when it's over?
<laughs> อย่ากดซ้ำดิ เดี๋ยวนะ
Get invested in the lives of real people?
ใต้ เตียงใช่ไหม ใช่แหละ เดี๋ยว มันไม่ interact อ๋อ ต้องออกมาห่างด้วยนะ
Oh, right.
ดีเ จอแล้ว
I stashed the
อยู่นี่เอง เก็บกุญแจไว้ใต้เตียงเนี่ยนะ มีไหมล่ะ นี่ไง เจอแล้ว แต่เอ๊ะนี่มัน
<laughs> So that's where you've been hiding.
ตุ๊กตาไม้ มันหลบอยู่นี่เอง มันเอลฟ์หรืออะไรนั่นน่ะ
This feels like another lifetime.
มันเหมือนผ่านมาทั้งชีวิตเลย ได้แล้วกุญแจ จะได้ไปสักทีเนี่ย นี่ก็เพลงดังไม่หยุดเลยฮะ เดี๋ยวคงต้องไป ตัดออก
All right. I think I'm ready to go now.
โอเค พร้อมจะไปกันละ ทีนี้เราน่าจะ นี่ไง ไทเลอร์ฮะ โอ้โห หล่อเชียวทรงผมนี้ท่านได้แต่ใด
Allie,
มา
she's gonna be so awkward.
แอลลี่เธอคงจะตื่นเต้นมากเลยอ่ะ คงจะทำตัวไม่ถูก อ่านดูนะฮะ ถึงไทเลอร์จะรู้ว่าเธอจะว่าอะไร จดหมายเนี่ยนะ <laughs> จะพิธีรีตองอะไรขนาดนั้นน่ะทำไมไม่ใช้อีเมลแทน ฉันเลยคิดว่าอยากให้นายตอบกลับหากันหน่อยก่อนที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีก หลังจากผ่านมาตั้ง 10 ปีแล้ว แต่เอาเถอะ เอาไว้ตอนเราอายุ 90 อ่ะ นายจะขอบใจฉันน่ะ ตอนที่พวกเครื่องจักร มันยึดครองโลก นายจะได้มีอะไรอ่านเล่นอยู่ใต้แสงเทียนไง ก็คิดเผื่อๆไว้ไง ฉันไม่อยากเชื่อว่านายจะได้ออกมาแล้วอีกไม่กี่สัปดาห์แบบตะลึงมากอ่ะ ฉันคงทำตัวไม่ถูกแน่ๆเลย ตอนที่ได้เจอนายก็อย่าสนใจฉันมากก็แล้วกัน <laughs> โอเค คือคงจะตื่นเต้นมาก ชีวิตเดือนที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง เสียใจไหมที่ต้องลากับคนที่นายให้คำปรึกษาแล้วเนี่ย พวกเขาคงต้องคิดถึงนายมากแน่เลย ฉันก็เปลี่ยนยางรถพร้อมจะไปรับนายแล้วตอนนี้ ถ้าเห็นรถฉันแล้วก็อย่ามาล้อเลียนหรือว่าพูดเหน็บใส่กันล่ะ เพราะว่ารถคันนี้ก็ผ่านอะไรมาด้วยกันก็เยอะ อีกอย่างเวชอนุญาตให้ฉันหยุดได้ เราจะได้ไปบ้านหลังเก่าแล้วก็ทำเรื่องขายบ้านแล้วก็เรื่องอื่นๆทุกอย่างเลยด้วย อยากลืมเรื่องบ้านหลังนั้นจะแย่อยู่แล้ว แปลกแฮะ ทำไมเราอยากลืมบ้านหลังเก่า ฉันก็อยากเจอนายด้วย ไม่รู้นายจะเข้าใจไหม รักแอลิสันนะฮะ ก็จดหมายจากคู่แฝดตัวเอง โอ เค
Can't believe I'm about to leave this room for the last time.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะไปจากห้องนี้
Okay, I'm pretty much done here.
แล้วอ่ะ
I just need to grab my goblin and I'm off.
โอเค เสร็จงานไปเยอะละ ทีนี้ก็หยิบกอบลิน อ๋อ มันคือ กอบลินหรอกเหรอนึกว่าเอลฟ์
Hey, little guy. You're gonna be reunited with your sister soon.
<laughs> นี่นะฮะ มีกอบลินคนละตัวฮะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง เดี๋ยวก็จะได้กลับไปเจอกันแล้วฮะ เป็น collectible ด้วย
Cool. I guess I'm totally ready to go now.
โอเค พร้อมจะไปกันละ เดี๋ยวขอสำรวจก่อน ที่นี่มันมีอะไรบ้าง
Man, I'm gonna miss that view.
โอ้โห วิวสวยมากเลยอ่ะ คนจะคิดถึงแย่ แล้วก็
Man, he's going places, and I'll be able to say I helped him on his way.
มีข่าวด้วยนะฮะ อ๋อ ข่าวเดียวกันปะเนี่ย Fireweed Youth Center Student Art อ๋อ พูดถึงไทเลอร์นี่นะ อายุ 20 ปี โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน Shit <laughs> ให้ข้าจะดู แม่หยาบกว่าคนเป็นพี่สาวอีก อ๋อ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีงานติวเตอร์ด้วย ช่วยปีเอสเขียน essay เตรียมเข้ามหาลัยภายในสุดสัปดาห์นี้ <laughs> โอเค คร่าวๆฮะ โอ้โห ฟังเพลงแนวนี้ด้วยเหรอ
Bummed I have to leave this behind, but the old house will probably collapse to a blast of this inside.
ก็รู้สึกแย่ หน่อยนะที่แบบจะต้องทิ้ง แผ่นพวกนี้เอาไว้อะไม่ได้เอาไปด้วยนะฮะ
Been listening to this on a loop lately.
อันนี้ก็เพิ่งจะฟังไปนะฮะ ฟังวนไปไม่นานนี่เอง
Man, soundtrack to my angsty teen years.
ไม่รู้ เหมือนกันว่ามัน
I'll leave it for the next rebel.
เป็นวงอะไรบ้างนะฮะ
They're gonna need it more than I do.
ที่รู้ๆคือไทเลอร์น่าจะชอบแนวนี้นะ อันนี้มีโพสต์เอาไว้ด้วย
Oh, gonna miss these dum-dums.
โอ้โห Letter Tyler love you <laughs> คำอวยพร
Bye, Herbert.
อ้าว เฮอร์เบิร์ต เฮอร์เบิร์ต <laughs> มาจากคำว่า herb นั่นเอง
I know most of these by heart at this point.
อ๋อ นี่ไงที่ผมอยากจะบอกฮะ Transgender Man's Guide to Healthy คือไทเลอร์เขาเป็นชายข้ามเพศนะ เป็นแฝดหญิงนี่แหละตอนเด็ก แต่ว่าไทเลอร์เขามีความเป็นผู้ชายนะฮะ เขาก็เลยแบบแปลงเพศ เอาฉันไปด้วยสิ กล่องนี้น่ะ จะเป็นขยะหรือสมบัติก็ตามนะ <laughs> ก็เป็นของนายแล้วตั้งแต่แรกเห็นใครเจอใครได้
Denali, I need to get my application ready for next summer.
อ๋อ ฮะ ดูปฏิทินปี 2015 ฮะ เนี่ย เทสโทสเตอโรน นี่ไงต้องมี refill ฮะ คือไทเลอร์ใช้วิธีการเพิ่มฮอร์โมนเพศชายเข้าไปนะฮะ ไม่รู้ด้วยวิธีการฉีดหรือกิน ผมก็ไม่เคยแปลงเพศ <laughs> นี่แหละฮะ ต่อให้แปลงทางร่างกายมันก็ต้องใช้วิธีการเพิ่มฮอร์โมนเข้าไปด้วยนะฮะ จดหมายนี้ไทเลอร์เขียนเองฮะ เฮ้ยแอรอน นายก็รู้ว่าฉันไม่เก่งเรื่องนี้เท่าไหร่นะ แต่แค่อยากจะบอกว่านายเป็นที่ปรึกษาเรื่องปรับพฤติกรรมเยาวชนกลุ่มเสี่ยงที่ดีที่สุด <laughs> มีหัวเราะแห้งด้วย ขอบใจที่ยังอยู่กับฉันแล้วก็ช่วยอะไรฉันหลายอย่างนะ ฉันจะทำเต็มที่หลังจากไปจากไฟวีดแล้ว การอยู่รอดคือการแหกกฎขอบใจนายจริงๆนะฮะ ไทเลอร์ก็อาจจะเป็นแบบคนที่ร่วมการบำบัดอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน เท่าที่ผมรู้คือไทเลอร์เขาเหมือนจะทำงานให้คำปรึกษาอะไรบางอย่างด้วยนะ ผมไม่แน่ใจอ่านผ่านๆอยู่ เดี๋ยวเราก็ค่อยรู้กันไปนะฮะ ไปจากห้องนี้สักที แล้วเฮอร์เบิร์ตล่ะ Please give me water and sun <laughs> เอา ไปยาวขนาดนี้เฮอร์เบิร์ตตายพอดี <laughs> โอ้สงสาร ต่างคนต่างมาฮะ สวยนะเนี่ยจะว่าไปอลิสันเนี่ย นี่ยังมีเขาเดิมอยู่นะไทเลอร์ แต่ว่าก็จะมีหนวดเคราเพราะว่าเพิ่มฮอร์โมนเข้าไปด้วย เอ้า โยนทิ้งเฉย คงจะสัมผัสได้ว่าแหมคงจะไม่ถูกใจละมั้ง ในที่สุดสองคนนี้ก็ได้มาเจอกัน10 ปีจากหมามา หมายังจำได้
Hi, Tyler.
ไงไทเลอร์
Hi.
ไง
First time we see each other in 10 years, and it's hi, Tyler.
ไม่เจอกันมาตั้ง10 ปี ทักทายกันแค่นี้น่ะเหรอ
Oh,
อ๋อโทษทีฉัน
sorry,
It's fine, Allison.
ไม่เป็นไรอลิสัน
Hi's a good place to start.
แค่นั้นก็เพียงพอแล้ว
God, it's good to see you.
โอ้ดีใจที่ได้เจอนาย เหมือนกันเลย
Likewise.
You have anything else you need to get?
นาย จะต้องขนของอะไรอีกไหมเนี่ย
Nope, this is it.
ไม่ มีแค่นี้แหละ
My last 10 years in a bag.
10 ปีจบในกระเป๋า
Then we should get going.
งั้นเราไปกันดีกว่านะ
We just have time to make the morning ferry.
ยังพอมีเวลาไปทันเฟอร์รี่รอบเช้า
You look good in that.
นายดูดีนะ
Thanks. One of my mentees designed it.
ขอบใจ เมน ที่ใช้คนหนึ่งดีไซน์ให้อ่ะ
It's really good.
Yeah, he's so incredibly talented.
ก็ดีนะแต่ว่าเขามีความสามารถมากเลย
I got a couple of local coffee shops to hang his art.
มีงานศิลป์เขาแขวนอยู่ที่ ร้านกาแฟ 2-3 แห่งด้วยนะ
Tyler Ronan, shaping the leaders of tomorrow.
ไทเลอร์โรแนนผู้สร้างผู้นำในอนาคต
Yep, we're screwed.
งานนี้จบเฮแน่เลย
So, are you gonna miss anything about this place?
แล้วนายจะ คิดถึงที่นี่ไหมเนี่ย อ่าฮะ
Honestly,
เอาจริงๆนะ
people.
ฉันคิดถึงผู้คน
The other residents, my mentees, my counselor, Aaron.
คนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเมน ชี่หรือว่าที่ปรึกษาฉัน แอรอน
It took me a while to fit in,
ใช้เวลาพักใหญ่เลยแหละกว่าจะปรับ ตัวได้
but once I did, I felt like home.
แต่แล้วฉันก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับเป็นบ้าน
They made me feel safe.
พวกเขาทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย
Safe enough to
ปลอดภัยมากพอที่จะทำให้ฉันเป็นตัวเองได้
be me.
That's so great.
เยี่ยมไปเลย
I'm really happy for you.
ฉันดีใจแทนนายด้วยนะ
We planning to drive to Delos Crossing or push?
นี่เราจะขับรถไป The Lost Crossing หรือว่าจะเข็นรถไปเนี่ย ฮะ
You are welcome to walk.
จะเดินไปก็ไม่ ว่านะ
Nah, I'll take my chances.
ไม่เป็นไร ขอลองเสี่ยงดู
Need one last look or anything?
อยากจะสำรวจอะไรก่อนไหม
Looked.
อ่ะ สำรวจละไปกันเถอะ
Let's go.
<laughs> ควรใช้ได้ ลาก่อนนะ Fireweed เป็นผมก็ใจหายนะ เพราะว่าบางทีเราอยู่ที่นี่แบบมันนานจนผูกพันนะ มันก็มีอะไรอาวรณ์บ้าง
No, really.
ไม่ฉันพูดจริงๆนะ
I am 100% not creative enough to make that stuff up.
ฉันไม่ได้หัว สร้างสรรค์พอที่จะแต่งเรื่องพวกนี้ขึ้นมาได้
Oh, and just last week, they had to turn the ferry around because a bear was on board.
อ๋อแล้วก็ สัปดาห์ที่แล้ว นะเขาต้องหันเรือ เฟอร์รี่กลับเลยอ่ะเพราะว่าไปเจอหมีบนเรือ เข้า
No way.
<laughs> จริงเหรอ
Someone heard a commotion in the back of a delivery truck, so they opened it up.
ก็เขาได้ยินเสียง อะไร แปลกๆอยู่ข้างหลังอ่ะพอเปิด ประตูปุ๊บก็เจอหมีอยู่ในนั้น
And there was the bear, fat and happy on a literal mountain of empty chip bags.
ตัวอ้วนพีดูมีความ สุขอยู่ท่ามกลางป่าเขาโดยไม่มีขนมให้กิน
<laughs> You go where the food is.
<laughs> เธอก็ไปที่ที่มีของกินนั่นแหละ
Oh,
อ๋อ
I can relate to that.
พูดงี้เก็ตเลยแทบจะวางของกินไม่ทัน
So then what happened?
<laughs> แล้วไงต่อ
I'm not sure. I think they couldn't get him to leave, so they tranked him.
ก็ไม่ แน่ใจนะ ฉันว่าพวกเขาไล่มันลงไม่ได้ก็เลยยิงยาสลบ
Aw, poor buddy.
โอ้น่าสงสารจัง
Shot in the ass just for getting the munchies.
ถูกยิงลูกดอกเพียงแค่มาหาขนมกิน
Yeah, well,
แม้ ก็อย่างที่เขาว่ากันนะ
you know what they say, safety first in bear country.
ปลอดภัยเอาไว้ ก่อนกับประเทศที่ เต็มไปด้วยหมีแต่ก็
Yeah, but prevention is best.
ควรกันไว้มากกว่าแก้ไหม
Common sense goes a long way in keeping them from getting shot.
ล่ะ ไม่ใช่ให้มันมาถูกยิงแบบนี้
The bear is fine, Tyler.
หมีตัวนั้นไม่ได้เป็นไรซะหน่อยไทเลอร์
For now.
ก็แค่ตอนนี้ ทำไมต้องจริงจังขนาด
You hear they've been talking about loosening up regulations on trophy hunting again?
นั้น ได้ข่าว เรื่องกฎที่หละหลวมที่เขาออกมาล่าสัตว์อีกหรือยังล่ะ อ๋อกังวลเรื่องนี้
Higher bag limits, inhumane ground traps,
ล่าได้เยอะขึ้นใช้กับดักโหดๆโอ้โหใส่ แว่น
even bringing back hibernation hunting.
ไหนยังจะช่วงให้ออกล่าตอนจำศีลอีก
What kind of asshole gets off on killing a sleeping animal?
ต้อง เร็วแค่ไหนเนี่ยถึงจะมา ออกฆ่าสัตว์ที่กำลังหลับอยู่ได้
I'm not against hunting, but predators play a vital role in the health of our natural parks.
ฉันไม่ได้จะ คัดค้านเรื่องล่าสัตว์นะแต่ ว่าสัตว์นักล่า พวกนี้มันก็ทำหน้าที่ ของมันอยู่แล้วเพื่อความสมดุลของอุทยานไง
What? Why are you smiling?
อะไรเนี่ย ยิ้มทำไมนี่พูด
I'm being serious.
จริงจังนะ
Oh, I can tell, Ranger Tyler.
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะเจ้า หน้าที่อุทยานไทเลอร์
Not yet, but at least I got the school part out of the way.
ยังก่อนหรอก แต่อย่างน้อยฉันก็เรียนจบแล้วนะ
<sighs> I can't believe you've got a bachelor's already.
ไม่อยากเชื่อเลยว่านายจะ เรียนจบมหาลัย แล้ว
While I boast a half-completed certificate in accounting from an online college that may have stolen my credit card number.
ส่วนฉันก็ เพิ่งจะสำเร็จการเรียนบัญชีไปแค่ครึ่ง เดียวจากการเรียน ออนไลน์ ที่อาจจะขโมยเลขบัตรเครดิต ฉันไปด้วย
You'll figure out what you want. You'll have time.
เดี๋ยวก็นึกออกเองแหละว่าอยากทำอะไรยังพอมีเวลา แว่นไปซื้อที่ไหนเนี่ยกูจะได้ไม่ไปซื้อบ้าง มัน
How are you feeling?
<laughs> เป็นยังไงบ้างอะ
Like I'm about to drive straight into a whiteout
รู้สึก เหมือนกับฉันจะขับรถฝ่า หมอกไป
and my fog lights are dead.
แต่ว่าไฟตัดหมอกฉันดันใช้ไม่ได้ โอ้โหบรรยากาศ ใช้ได้เลยฮะ Unreal Engine Unreal ที่โคตรเรียว
What about you?
แล้วเธอล่ะ
Allison?
อลิสัน
Whoa.
อ๋อขอโทษ ทีพอดีฉันเหม่อไปหน่อยนะตะกี้
Zoned out there for a second. Sorry.
What's up?
เป็นอะไร อ่ะ
I'm sorry. I'm just
โทษทีฉัน
trying to wrap my head around the fact that you're right here,
พยายามจะมองกับ ความจริงที่ว่านายอยู่ตรงนี้แล้ว
standing beside me,
อยู่ข้างฉัน
on our way to Delos.
กำลังจะไปที่เดลอส
You don't have to apologize.
ไม่เห็นต้อง ขอโทษ เลย
It's a lot.
เยอะไปละมั้งเฮ้ยอะไรนะ
Why Why did we take the ferry instead of the coast road?
ทำไมเรา ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่มาแทนที่จะขับรถ ล้อไปตามชายฝั่ง
Because I didn't want to be stuck in the car with you for an extra 2 hours.
ก็ ฉันไม่อยากจะนั่งอยู่ในรถกับนายตั้ง2 ชั่วโมงนะ
Ha.
<laughs>
แม่ตลก
We have to take the ferry.
เราต้องนั่งเรือเฟอร์รี่
It's the only way to reach Delos from Fireweed.
มันเป็นวิธี เดียวที่จะไปถึงดีลอสจาก ไฟร์วูดได้
I see. Well, good.
เข้าใจละ ก็ดีเหมือนกัน
I don't think my stomach could have taken 2 more hours of how you handle curves.
ฉันก็ไม่คิดว่า ท้องฉันจะทนได้อีก2 ชั่วโมง นะแต่ขับรถมาเนี่ย
I'm sorry. Do you want to take over driving when we dock?
นี่ถึง ฝั่งแล้วมาขับแทนไหมล่ะ
No.
ไม่อะ
You're gonna have to get back behind that wheel at some point.
ยังไงนายก็ ต้องกลับไปขับรถอยู่ดีละน่า
Look, I put a fireweed van nose first in a ditch.
นี่ฉันเคยขับรถตู้ลง คูมาแล้วนะจะบอก อย่างน้อยเธอก็
Hey, at least you missed the porcupine.
ไม่ได้ชนเจ้าเม่นนั่นน่ะนะ
I'm guessing things haven't changed much.
ฉันว่าที่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลง อะไรไปมากหรอก
You mean in Delos?
ที่เดลอสนะ
Still the capital of East Jesus Nowhere.
มันยังคงเป็นดินแดนของ East Jesus Nowhere อยู่
Can't wait to get out of here.
อยากจะออกไปใจจะขาดอยู่แล้ว อ๋อ ใช้วิธีนี้ตอบ โอเค
Guess that normal life you wanted didn't live up to your expectations, huh?
คงเพราะ ชีวิตเรียบง่ายที่เธอใฝ่ฝันเอา ไว้มันไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ คือว่าการที่มีเคเบิลให้ดูมีไฟฟ้าใช้มันก็ดีไปอย่าง
Having cable and full-time electricity was definitely a plus, but
แต่คงไม่มีใครลืมเรื่องราวใน
no one ever forgets anything in a small town.
เมืองเล็กๆแบบนั้นได้หรอก นะ
You get marked a weirdo, and
ถูกมองว่าเป็นคน ทำตัวประหลาด
that's it.
ก็แค่นั้น
That's your life.
นั่นแหละชีวิต
At least you had Michael.
อย่างน้อยเธอก็มีไมเคิลนะ
Yeah. I don't think I'd have survived high school without him.
นั่นสิ ถ้าไม่มีเขาจะคงเรียน high school ไม่
Bet you're gonna miss him when you move to Juneau.
ไหวแน่ คงคิดถึงเขาน่า ดูนะ พอเราย้ายไปที่
How's he doing?
Good.
จูโน่แล้วเ ขาเป็นไงบ้าง
Good, good. But I haven't seen him much outside of work lately.
ก็ สบายดีแต่พักหลังฉันไม่ค่อยเห็นเขามาเลยนะ
He's been busy with his dance and
เหมือนเขาจะยุ่งมาก แล้วก็ช่วยลูกมือเขาจัดงานเลี้ยงต้อนรับ
helping his clan organize a potlatch.
เปลี่ยนมุมบ้างดีกว่า
Is that smoke coming out of Stonehouse?
มีควันลอยออกมาจากบ้านหลังนั้นเหรอ หลังนี้ใช่ไหมเนี่ย
Guess someone finally bought that old shack.
ดูท่ามี ใครไปซื้อที่นั่นแล้วจนได้ สินะ
That or the ghosts are cozying up by the fire.
ไม่ก็พวก ผีในบ้านคงจะชอบอะไรที่อบอุ่น
Think the new owners know it's totally haunted?
คิดว่าเจ้าของ ใหม่รู้หรือยังว่ามันเป็น บ้านผีสิง
I'm sure Tina did her best to keep them from figuring it out,
ฉันว่า ทีน่าคงไม่อยากรู้หรอก
at least until the paperwork was signed.
อย่างน้อยก็ถึงตอน ที่เซ็นสัญญาแล้ว
Ugh. That house always gave me the creeps.
บ้านหลังนั้นเนี่ยทำฉันขนลุกแปลกๆหน้าต่างมันรูปร่างเหมือนกับ
Those windows are like huge gawking eyes.
ดวงตาที่จ้องอยู่ตลอดเวลา แล้ว คิดว่าจะมีคน
You think people talk about our house this way?
อื่นมานั่งนินทาบ้านเราแบบนี้ไหมเนี่ย
Probably.
คงมีละมั้ง เมื่อไหร่จะถึงอีกฝั่งเนี่ยทำไมมันช้าจัง มุมนี้ก็ดีฮะ น้ำนี่ก็สมจริงมาก
So, we're really going back there, huh?
นี่เราจะกลับไปที่ นั่นจริงๆแล้วสินะ
To Stonehouse?
บ้านหลังนั้น น่ะเหรอ
I meant we're going home.
ไม่ใช่บ้านเราน่ะ
Yeah.
อ๋อใช่
Yeah, we are.
Think the house will sell?
คิดว่าบ้านจะขาย ออกไหม
No interested buyers yet.
ก็ยังไม่มีใคร สนใจมานะ
Turns out people don't line up to buy murder houses with no electricity.
คงจะไม่มีใครมาต่อ แถวรอซื้อบ้านที่มีคนตายแถมไม่มีไฟอีกต่างหาก
At least it's got one hell of a view,
แต่วิวก็ สวยอยู่นะที่นั่นน่ะ
unlike Juneau.
ไม่เหมือนที่จูโน่
Hey, Juneau has mountain views aplenty.
นี่จูโน่ก็มีทิวทัศน์ ภูเขา สวยตั้งเยอะแยะ
It just also has people and fun.
คนก็เยอะสนุกก็สนุก
You still thinking you might be my roommie?
ยังคิดอยู่หรือว่านายจะมาเป็นรูมเมทฉัน
Thinking about it.
ก็ยังคิดอยู่นะ
Hey, can I ask you a question?
นี่ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม โอเค ถามมา
Shoot.
อ่ะ ว่ามาเลย
I was told,
คือมีคนบอกฉัน
I mean, after you,
แบบว่าหลังจากที่นายเรียนจบแล้วน่ะ
well, graduated, I guess, and became a mentor 3 years ago,
แล้วกลายเป็น mentor มา3 ปีก่อน
you still basically spent all your time at Fireweed,
โดยรวมนายก็ยังอยู่ที่ไฟวีดอยู่ใช่ไหมล่ะ
right?
Pretty much.
ก็พอตัว
There were a few times I tried to go to these meetups for trans people in Juneau,
เคยลอง ไปอยู่ 2-3 ครั้ง นะไปพบปะกับกลุ่มคนข้ามเพศที่จูโน่
but
แต่อะไรมันก็เปลี่ยนไป
something always came up. I probably should have put myself out there more,
ฉันน่า จะพยายามให้มากกว่านี้แต่ว่า
but It was better to be around in case the residents needed me.
มันดีกว่าถ้า ฉันจะอยู่แถวนี้เผื่อใคร ต้องการฉัน
So you were free to come and go as you pleased?
แปลว่านายจะไปไหนมาไหนได้ตามสบายเลยใช่ไหม
Yeah. Why do you ask?
อ้าวถาม ทำไมอ่ะ
Oh, nothing. Just
เปล่าก็แค่
being an overly invested sister.
ทำตัวเป็นพี่สาวชอบจู้จี้อยากรู้ว่านายใช้ชีวิตยังไงบ้าง
Curious how you spent your time.
แหมมุมนี้น่าจะเอาไปทำ background กู cap แป๊บ <laughs> เอาไป cap ทีหลังดีกว่า อันนี้เป็นทุ่นนะฮะ หิมะปกคลุม
Allison?
อลิสัน
Yeah?
ว่าไง
Spit it out.
มีอะไรก็ว่ามา
Okay, you need to promise not to freak out.
โอเคแต่ต้องสัญญาก่อนนะว่านายจะไม่โวยวาย
What is it?
แล้วอะไรล่ะ อะไรอยู่ในมือ แหวน วงเดียวกับที่อลิสันมีหรือเปล่า
It's a gift.
เป็นของขวัญน่ะ
From Eddie.
จากเอ็ดดี้
I know he's not your favorite person, but
ฉันรู้ว่านายไม่ชอบเขาแต่ว่า
I'm sorry, when you said Eddie,
ขอโทษนะ ต อนที่เธอพูดว่าเอ็ด ดี้เธอหมายถึง
I thought you meant Chief Brown, as in the police officer who arrested me.
เจ้าหน้าที่บราวน์ใช่ไหม ตำรวจที่เคยจับฉัน
Come on, Ty, don't.
ไม่เอานะไทเลอร์
And your adopted father, the man who didn't let you visit me for 7 years.
แล้วไหน เป็นพ่อบุญธรรมเธอ อีกที่ไม่ยอมให้ฉันเจอหน้าเธอตั้ง7 ปี
The Fireweed administration backed him up, Tyler.
ทางไฟเออร์วีดก็ ช่วยเขาแล้ว นะไทเลอร์
They thought it was best for both of us.
เขา คิดว่ามันเป็นวิธีที่ดี ที่สุดกับเราทั้งคู่
Yeah, well, it wasn't.
มันไม่ใช่เลย
It's a peace offering.
แต่ก็ไม่มีข้อครหานะ
And you're the two most important people in my life.
แล้วนายสอง คนก็เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน
Please.
นะ
For me.
เพื่อฉัน
He can't buy my forgiveness with some cheap-ass trinket.
เขาจะมาซื้อคำยกโทษจากฉันด้วยการใช้ของถูกๆโง่ๆนี่ไม่ได้หรอก
It's a gift, Tyler.
มันเป็นของขวัญนะไทเลอร์
You know what gift-giving means in Tlingit culture,
นายก็รู้ ว่าการมอบของขวัญน่ะเป็นธรรมเนียมของทริง กิต
and what it means to refuse one.
แล้วถ้าไม่รับของขวัญก็ถือว่าเป็นอะไรที่แย่มาก โอ้ยคิดหนักเลย เหมือนมันมีระบบความสัมพันธ์ของตัวละครด้วยนะฮะ ฉะนั้น อ่ะ ก็ได้วะ ยอมไปก่อน
Fine.
ก็ได้
I'll take it, but I'm not going to wear it.
จะรับไว้กัน แล้วกันแต่ฉันจะไม่สวมมันหรอกนะ
Really?
จริงเหรอ
Really?
จริง
Just so we're clear,
แต่บอกตรงนี้ก่อนเลยนะว่า
this was for you,
ฉันทำเพื่อเธอ
not Chief Brown.
ไม่ได้เพื่อบราวน์
You know, you could call him Eddie,
นายจะ เรียกเขาว่าเอ็ดดี้ก็ได้นะ
or even
หรือ
Uncle.
ลุง
<laughs> Hard pass.
<laughs> ไม่เอาอะ การที่แบบว่าเรียกนามสกุลนะฮะ มันเป็นได้หลายแบบ เราจะเป็นการให้เกียรติกัน หรือเป็นการแสดงความไม่สนิทสนม หรือที่แย่คือไม่อยากสนิท <laughs> อย่างไทเลอร์เนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ
Did you hear that?
ได้ยินหรือเปล่า เสียงอะไรในน้ำ เสียงเหมือน ปลาวาฬ
Whoa!
ว้าว โว้พร้อมกันเลย
There's no place like home.
วาฬ ไม่มีที่ใดสุขใจเท่าบ้านแล้ว เป็นสัตว์ที่ขี้เกียจมากเลยครับปลาวาฬ มันไม่เคยทำเองเลยฮะ
Would it ruin the moment if I said I needed to call home?
มันจะ ทำลายบรรยากาศไหม เนี่ย ถ้าฉันจะบอกว่าฉันต้องโทรศัพท์ไปที่บ้าน
Yes. Completely.
แน่นอน
Sorry.
ขอโทษนะ
Go ahead
ตาม สบาย
and stop apologizing all the time.
เราเลิกขอโทษได้แล้ว
Okay, sorry.
ก็ได้ขอโทษ
<laughs> Thanks.
แน่ขอโทษอีก <laughs> ระหว่างนี้ฮะ รอ ระหว่างที่รอก็ตั้งโจทย์กันไปฮะว่าที่ผ่านมาแอลิสันขอโทษไทเลอร์ไปกี่ครั้งแล้ว <laughs> ไปย้อนดูเอากันแล้ว
Hey, it's me. Yep,
กันนะฮะ
didn't die in a fiery crash.
It's so weird being back to boat.
บนเรือเฟอร์รี่มีอะไรบ้างนะ มีรถอยู่2คัน รถเรากับรถคันนี้ Beer is my sport check my six pack <laughs> เบียร์คือกีฬาของเรา เช็ค six pack ดูสิแม่แน่นเลยทีเนี้ยน่าจะเหลือแค่ one pack ไม่เอา gun control นะ
Yikes.
เอา crime control ดี
Hey, I heard that.
กว่า มี headshot ด้วย แปลว่าคนนี้เป็นนายพรานชอบล่า
Hey, man, it's your truck.
สัตว์
You do you.
เอานี่รถคุณนี่
Same to you.
เหมือนกัน
Live and let live.
จงมีชีวิตหรือยอมให้มีชีวิต
Just a sticker. Enjoying the ride?
ก็แค่สติก เกอร์น่ะ เดินทางมาสนุกไหมอ่าฮะ
I don't think I could ever get tired of this.
รู้สึกไม่เบื่อเลย แหละ
Agreed.
ก็จริงนะ
Where you headed?
แล้วจะไปไหนอะ
Delos Crossing?
ไปที่ The Lost Crossing
Same here.
เหมือนกันเลย
You from around here?
อยู่แถวนี้เหรอแถวนี้ก็ได้อะ
Born and bred.
เกิดและโตที่นี่
Ah, you don't say.
ไม่บอก ไม่รู้
I moved to Anchorage around your age.
ฉันเคยย้ายไปอยู่ที่ Anchorage มาตอนอายุเท่าเธอเนี่
Delos is mostly Alaskan natives then.
ย เดโลสน่ะมีพวกชาวพื้นเมือง阿拉ส
Tlingit, Haida.
กาเยอะทริงกิตไฮด้า
I haven't been home in 5 years.
ไม่ได้กลับบ้านมา5 ปีได้แล้ว โอเค
Oh, so you owed your family a visit?
อ๋องั้นก็แปลว่าคุณ จะไปเยี่ยมครอบครัวงั้นเหรอ
I'll say,
จะว่างั้นก็ได้
you may not know it yet, but your folks,
เธออาจจะยังไม่รู้นะ แต่ว่าผู้คนน่ะแก่วัยกันมากเลย
they get old real fast.
Right.
นั่นสิ อ๋อแล้วก็ฉันชื่ออเล็กซ์นะ
I'm Alex, by the way.
อเล็กซ์เกอร์ชวิน
Alex Gershwin. No relation.
มึงคุยกับลุงไม่หันหน้าว่า
Huh?
To George Gershwin.
ไทเลอร์ไม่หันหนีทำไม อ๋อจอร์จเกอร์ชวินน่ะ
Gershwin, the pianist.
ที่เป็นนักเปียโนอ่ะ
Folks are always asking if we're related, so I try to head it off at the pass.
มีคนชอบ ถามฉันว่าเรา เกี่ยวข้องเป็นญาติกันหรือเปล่า ฉันก็พูดดักหน้าเอาไว้ก่อนว่าไม่ใช่
Oh.
แต่กี้ เธอว่าเธอชื่ออะไรนะ
What'd you say your name was?
ยังไม่ทันบอกเลยนี่หว่าเรียกไทเลอร์เฉยๆก็พอฮะ
Just call me Tyler.
เรียกผมไทเลอร์ ก็พอ
All right.
ก็ได้
Good to meet you, Tyler.
ยินดีที่ได้รู้จักนะไทเลอร์
Likewise, sir.
เช่นกันครับ
I'll see you around town.
เอาไว้เจอกันนะ เอาไว้ขึ้นฝั่งค่อยว่าฮะ มีป้ายด้วย When everything else fails, try doing what the captain suggested <laughs> ถ้ามีบางอย่างอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
Charming.
ก็ทำตามคำสั่งของกัปตันไว้ด้วย ไหนดูซิท้ายกระบะ มี กล้องส่องทาง
Isn't hunting season almost over?
ไกลฮะ
Almost.
ใกล้จะหมดซีซั่นแล้วเหรอ
The draw for one of the last hunts of the season.
เคยชนะ ตอนปิดซีซั่นมาครั้งหนึ่งด้วยนะ อ๋อมีเบ็ดตก
Wonder if there'll be time to hit the buzzard hole around here.
ปลาฮะ แล้วอะไรอ่ะ
What's that now?
มีดเหรอ
Oh, nothing.
เปล่าครับไม่มีอะไรบ่นไปเรื่อย
Whoa, look at that antique.
มีปืนด้วย ดูเก่ามากเลย
You're not one of those odd six is old boring folks, are you?
นายคงไม่ใช่พวกที่ มองว่า .06 เป็นของที่น่าเบื่ออะไรเทือกนั้นใช่ไหม ไม่กล้าหรอกฮะ คนมีปืนนี่ไม่อยากเถียง Remain in vehicle โอเคฮะ จนกว่านู่นแหละจะเทียบท่า แล้วก็ต้องอยู่บนเรือไว้ก่อนนะฮะ อันนี้รถเรา ทะเบียน VBE 796 งวดนี้แน่ๆ
Hey, Allison.
นี่อลิสัน
Can we take the scenic route instead of the highway?
เรา ไปทางที่มันมีธรรมชาติเยอะๆดีไหมทางนี้จะไปไฮเวย์อ้าว ไม่ตอบอลิสัน
Allison?
Think she can hear you.
คงไม่ได้ยินหรอกมั้ง
Guess not.
คงงั้นนะยังโทรศัพท์ไม่เสร็จเลยหรือเปล่า มีพวกใบปลิวฮะ แล้วก็ประกาศ อ่าฮะอันนี้เปิดให้ดูเฉยๆนะ ผมไม่ได้อ่านหมดทุกอย่างหรอก อันนี้ก็น่าจะเป็นถ้าอินเนี่ยก็เกี่ยวกับโรงแรมและที่พัก อันนี้ขายเรือแคนู <laughs> มีคนเด็ดไปเยอะเลย อ้าว กดผิดเอาใหม่ <laughs> ดูตรงนี้ ข้างล่างนี่ Under the Sea น่าจะเป็นงานเต้นรำหรือเปล่าเนี่ย
Gastineau Winter Formal?
อ๋อค่าเข้างาน10 เหรียญ
Fancy.
แฟนซีดีนะ
Wait, wasn't that Allison's high school?
นั่นเป็น อ๋อ เป็น high school เก่าหรือเปล่าของอลิสัน Tlingit Dance นะฮะ Performance เข้าใจละ พูดถึง Dance มันหมายถึงอันนี้นี่เอง เป็นวัฒนธรรมของพวกชาว阿拉สก้านะ มีหลายชนเผ่า ใกล้ถึงแล้ว <laughs> ได้ยิน โอเค อันนี้ Devil's Club Tea นะฮะ ผมไม่ได้อ่านละเอียดหรอก เอาแค่พอสังเขป มันจะได้เร็วหน่อยฮะ แต่มีพวกจดหมายเอกสารอะไรนี้น่าสนใจผมก็จะอ่าน ไม่คุยกับกูเลยนะ <laughs> โอ้ ก็ได้แหละ จริงๆ ทำไงอะทีเนี้ย ต้องรอให้ถึงฝั่งก่อนเหรอ มุมใครมุมมันแล้วกัน แถวนี้ก็สวยดีฮะ ทิวทัศน์ยอดเยี่ยม บรรยากาศก็น่าจะอบอุ่น แต่ก็อาจจะหนาวกว่าที่คิดไว้ นี่ไงใกล้ถึงแล้วฮะอีกนิดเดียว แต่ว่ามันมีลิฟต์ตรงนี้ได้ ถ้างั้นแปลว่า เรา skip ฉากได้ โอ้ เข้าใจละ เผื่อคนที่รีบไง <laughs> ลิฟต์ตรงนี้ได้เลยนะ ถึงฝั่งเฉยมาแบบงงๆ <laughs> งานไวงานรีบ โอเค น่าจะเข้าสู่ cutscene นะ ยังไงก็ผมตัดไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ พอดีผมคงเล่นไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะ ยังไงก็เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วเจอกันได้ใน Tell Me Why สวัสดีครับ